แอปแอปนี้มีประโยชน์มาก สำหรับการบันทึกข้อมูล สถานที่ในชุมชนหรือบุคคลในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรืออสม ไม่ว่าสถานีตำรวจสถานที่ต่างๆ เช่นวัดบ้านโรงเรียน เราสามารถที่จะนำมาไว้ ในสมาร์ทโฟน และเมื่อถึงเวลาเราก็จะเรียกดูได้ทันที ส่วนการนำมา ไว้ในสมาร์ทโฟนเนี่ยเราก็จะแยกเป็นโฟลเดอร์ต่างๆ ซึ่ง จะไม่ให้สับสนกันแยกสีแยกชื่อ กำนันผู้ใหญ่บ้านหนึ่งสี อสมหนึ่งสี บุคคล ผู้สูงอายุหนึ่งสี ผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งสี หรือผู้ ชุมชนผู้เปราะบางทำการเกษตรทำการประมง ซึ่งต่างๆเนี่ยเราจะแยกเป็นสีแยกเป็นโฟลเดอร์ได้ หรือว่าเราจะเปิดพร้อมๆกันนำมารวมกันก็ก็ได้ ก็จะอธิบายคร่าวๆขั้นแรกเราก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน การสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ ในส่วนนี้ก็จะ สร้างไว้ที่เห็นอยู่ก็คือสถานที่ เดี๋ยวจะสร้างให้ใหม่ เพิ่มโฟลเดอร์ ในที่ที่นี้เราใช้คำว่าเกษตรแล้วกันเกษตรก่อน เกษตร ตกลงไปอันนี้ เปลี่ยนสี เอาเป็นสีส้ม แล้วเราก็เลือก จุดต่างๆสถานที่สำคัญต่างๆสมมุติว่าเป็นจุดนี้ เราก็มาไปได้เลย ในส่วนนี้ก็คือการตั้งชื่อ ว่าเป็นสวนอะไร สวนส้ม ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ก็สามารถที่จะใส่ไปได้เลย การใส่หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราเข้ามาในตำแหน่งนี้เราก็สามารถที่จะโทรออกไปได้ในตำแหน่งนี้เลยส่วนรูปภาพ เราก็สามารถที่จะจะเลือกได้ ว่าเราจะเอา ภาพที่เรากำหนดไว้ว่าสวนเนี้ยเป็นภาพอะไรก็นำนำมาใส่ได้ก็สามารถเพิ่มเพิ่มภาพตรงนี้ได้ จุดพิกัดต่างๆก็ก็มีแล้ว ตามที่เราพอเรามาร์กจุดเนี่ยจุดก็จะขึ้นได้เลย รายละเอียดสามารถที่จะเพิ่มได้ในในส่วนที่เป็นลักษณะ การเพิ่มก็คือเราก็พิมพ์ไปว่าส่วนนี้ทำอะไร เจ้าของสวนชื่ออะไร หมายเลขโทรศัพท์อะไรทำการค้าขายอะไรก็สามารถที่จะใส่ลงไปในส่วนของลักษณะได้ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเซฟ พอเซฟปุ๊บ มันก็จะขึ้น ว่าเป็น marker หนึ่งจุดแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเราจะดูเมื่อไหร่เนี่ยเราก็แตะไปมันก็จะขึ้นมาว่าสวนส้มนี้เบอร์โทรศัพท์อะไร ในส่วนต่างๆหรือเราจะเข้าไปแก้ไขก็ก็สามารถที่จะทำได้ ส่วนที่ทำไว้ จะยกตัวอย่างให้ดู อันนี้จะเป็น บ้านของคนในชุมชน ซึ่งบ้านก็ทำไว้ ให้ดูเป็นตัวตัวอย่างคร่าวๆก็ทำไว้ได้ประมาณร้อยหลัง ซึ่งในเมื่อถ้าเราจะเข้าไปดูก็คือคลิกเข้าไปดู แล้วก็เข้าไป บ้านนี้ มีลักษณะเป็นยังไง ในส่วนนี้ก็จะมีมีความละเอียดของโปรแกรมได้ดีมาก ถ้ามันลายตาไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยน ชนิดของ แผนที่ อันนี้ก็จะเห็นจุดต่างๆที่ที่เรา mark จุดไว้ ในในการ mark จุดเนี่ย เราก็จะแนะนำให้เป็นการ mark จุดโดยแผนที่ดาวเทียมเพราะเราจะเห็นหลังคาบ้าน พอเราเห็นหลังคาบ้านเราก็สามารถที่จะ ทราบได้ถ้าเราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถรู้เลยว่าบ้านหลังนี้ของใคร คร่าวๆเราอาจจะไม่ต้องเดินไปในจุดจุดนั้นเราก็สามารถที่จะนั่งโปรแกรมลงไปได้ ในส่วน ต่างๆก็จะ สามารถที่จะมาเติมเติมลงไปได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแยกสีแยกโฟลเดอร์ไว้ ถ้าเราจะให้ขึ้นรวมกันก็คือเราก็จะ คลิกทุกโฟลเดอร์ เข้ามา ส่วนต่างๆที่เราบันทึกไว้เนี่ยก็จะมารวมในแผนที่เดียวกัน ส่วนนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะไปในใน บ้านหลังนี้ เราก็เข้าที่ map สามารถขอเส้นทางได้เลย เริ่มเดินทาง ก็ทุกอย่างจะเชื่อมโยงของ Google ไว้ได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นแอปนี้ให้ความสะดวกมาก ก็ลองไปปรับใช้กันดู คิดว่ามีประโยชน์มากสำหรับผู้นำชุมชน หรือ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ที่จะประยุกต์ใช้โปรแกรมนี้ให้เป็นประโยชน์ ได้มากเลยครับ